Nobody's home, yeah. Nobody's home, yeah. 何もかもを捨てて飛び出したあの日。目には見えないもので必ず僕ら生きる限り繋がってるから。
ด้วยนะครับก็อยู่กับรายการ อาสมาทีวีนะฮะ โอเค เราอยู่กับในเกม Left four Dead สอง นะฮะ โอ้
สวัสดีครับ ผมก็รายการกีฬาเกมเมอร์ทีวีนะครับ ไว้อยู่กับ Left โฟร์ Dead เหมือนเดิม
สองหนึ่ง
เมื่อวานวันเอ้ย part นั้นก็ ไม่ผมจะมาเล่นไม่ต่อจาก part นั้นนะ เล่นนุกๆนะใช่ปะ
เล่นบุก
เออ เล่นนุก
มีเล่นหนุกๆเลย
เล่น แล้วก็คุณโคลิโคโคลิตะ
ครับผม
ๆครับ
ครับ
เล่นครับผม
แต่เขาไม่ได้เล่นนะครับ ใครจะมาพูดด้วยครับ
ใช่มาป่วนเฉย
มาปวดไป
เอาแล้วนะ กดยัง
ๆมาป่วน
เอาเลย
กดแล้วเด้อ ไปกันสองคนนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวแม่ง
ครับ มาป่วน ตา
เหมือนกัน
มีคน เดี๋ยวมันอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้
ป่วน
เออแล้วมีคนป่วนอยู่
ง่า
งานนั่นแหละ ระวังโดน damage นะครับท่านผู้ชม
จุดจุด
เออ
จ
ระวังูตายนะฮะ
นี่กินจุดเลย
อร่อยไหม
อร่อยไม่ใช่
อร่อยไหม อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
จุดอร่อยดี
ฮะ
แล้วดูเกียร์ตรงนี้
อร่อยไหม
อร่อยเลือกถามนี่เร็ว
ไม่ถามเลยแล้วด้วย
นี่นั่งอยู่ในห้องคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อืม
ฮะ
นั่งอยู่กับตุ๊กตา
อะไรอยู่
ง่ายไม่มีตุ๊กตาเป็นเพื่อนอยู่
อยู่กับ
ลองตุ๊กตาขยับได้เหมือนไปในเฟดดี้
อยู่อยู่กับเท็ดดี้อะ
ร้องไห้เลยอย่างนั้นอ่ะ
มันไม่อันนั้นหรอกภายในเฟดดี้ตัวจะเบลอเลย
อยู่กับเท็ดดี้อะ
ไม่อยู่กับตุ๊กตาตัวเล็กๆไม่มีอะไรมากหรอก
<laughs>
นะมีโปสเตอร์อยู่บนหัวนอน
ได้
นั่นไง
โปสเตอร์หมดยกเว้นอันหนึ่งหลุดไปแล้ว ค่อยติดใหม่
ไปแล้ว
เอ้ย
หลุดไปเร็วแล้ว
หลุดไปแล้วนะฮะ
เนี่ย
ใหญ่ยาว
จุดจุดจุดไม่
<laughs>
เออ
กำอีกแล้ว
ใหญ่ยาว
ครับ
อืม
ไอยาวไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมฟาน
แน่นอน
ไอ้เนี่ย
เฮ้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 
เออนะ แล้วก็ ยังมีอีกตั้งสองคนนะที่อยู่ในสายสกายนะแต่เขา
เอก
อีกอีกคนนึงไม่กล้าพูดแล้วอีกคนนึงหายไปไหนกันไม่รู้อะไม่แน่ใจ
<laughs> หายสับสน
เขาสับสูญ
ใช่หายสับสูญเลยดีแล้วไม่พูดละ
เอกยังโหลดไม่เสร็จเหรอ
ไกลแล้วหน่อยเดียว อุ้ยเต็มแล้ว
Sorry, folks. This car's capable of miracles, but it
ปุ๊บ
โอ้แปลภาษาภาษาอังกฤษไม่ออกนะ
cars.
<laughs> ต้องให้
ไปได้ครับผม
ต้องให้เอกไป
I take a walk in
มาวันนี้ผมจะมาเป็นไอคนรวยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครคนรวย
ไอหัวล้านไงไอหัวล้าน
แถวนั้น
<laughs>
เดี๋ยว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 มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะก็อย่าไปเหยียบรถดิ
อีกตรงที่สอง
อ้าวก็มันคนรวยป่ะมันหัวล้าน
ใช่หัวมันล้าน
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยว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 เคียว
ฮะ
ผมงงอ่ะมันขี่รถผ่านตรงนี้มาได้ไงเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้รั้วมันปิดอยู่เหมือนเดิมเลยนี่ขี่รถผ่านมาได้ไง
ก็มันขี่เข้ามาแล้วมันก็ปิดไง
เอ้า มันไม่เห็นมีรอยเลย
อ้าวแล้วรั้วมันก็เป็นน็อตด้วยแล้วมันขี่เข้ามาไงวะ
<laughs> งง ไปดีกว่า
อ๋อมันทำกันเองหรือเปล่า
รถกลายเป็นวิญญาณเข้ามา
ฮะ
<laughs>
รถกลายเป็นวิญญาณเข้ามา
โอ้โห โอ้ยโอ้ยจ็อกกี้โอ้โอ้ยมันจะกระโดดขี่คอแล้ว
โอ้ โอ้ย frame rate ตกโอ้โหโหโหหนักเลย
แม่ง
frame rate
มามาแบบแฮตทริก แค่นี้ก็แฮตทริกวิ่งบนหลังคา
เฮ้ยเมื่อกี้ frame frame เมื่อกี้
รถเมล์มาเลย
frame rate ตกเลยเชียว
เฮ้ยไอตัวอ้วกเอก
เฮ้ยอย่ายิงโดนรถอย่ายิงโดนรถผมเตือนแล้ว
ไอตัวอ้วกไอตัวอ้วก
เดี๋ยวผมยิงเอง โอ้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 ปาปาตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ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 คุมกันหน่อยได้ไหมเขียว
ไออ้วนอยู่ไหนวะ
เขียว
นี่ไงนี่ไง
เขียว
คุมกันอยู่
เอ่อความสว่างผู้เล่นหลายคน มันอยู่ตรงไหนวะเขียว
อะไร
ปรับอะ
รูปไอ้นี่ไงที่เป็นจอลองดูดิมีไหม แล้วทำไมเสียงเกมผมมันดังจังวะ ผมลดแล้วนะ เออมันเป็นอย่างนี้แหละคอยมัน มันได้ยินเสียงผม
ไม่ปรับปรับปรับภาพอะอ๋อ
เอ้ยโอ้ยมันลากเอกแล้ว
อุ้ยเต็มโอ้โห เขียว
ฮะ
ปรับภาพตัวไหนวะ option แล้วไงต่อความสว่าง
วิดีโอไง
อ๋อวิดีโอ
เออการแสดงผล
ไม่เห็นมีเลย กลางปานกลางปานกลาง ปานกลาง
ผมเล่นปานกลางหมดเลยปานกลางปานกลาง โอ้ยมันอ้วกมาแล้วเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้าง
ฮันเตอร์
เจ้า
ฮะ
ค้าง
แป๊บนึงผมต้องไปเอาปืนใหม่แล้วเนี่ย
หกตีค้าง
โอ้ยใครแม่งร้องวะ
อ๋อ
โอ้ยใครโดนดึง
อย่าอย่า
เอ้ยมีคนโดนดึง
อย่าอย่า อย่าใจะเย็นนะใจะเย็นนะ
อ่าอ่าอ่า แม่งไออยู่นั่นแหละ นี่อัดไฟแตก โอ้ถังน้ำมันของโปรด
แค่ประมาณนี้ครับเฮ้ย
โอ้ยไอ้อ้วนอีกแล้วไอ้อ้วนอีกแล้ว
อโมรีลงลง
ฮ่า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 
เย้
เอาแม่งไม่ตายเลยนะ
ควอเดเบิลอ้าวเฮ้ยติดรถ
hunter อีกแล้ว hunter อีกแล้วอ้อ
เอาเอา อืมเอา
แม่ง แม่งกดผมคารถเลย <laughs>
นี่มาแค่นี้เนี่ยนี่มาเยอะจะเป็นไงเนี่ย เนี่ยเป็นไง
มันกดผมคารถเลยเมื่อกี้
กดคารถ
มัน
<laughs>
<laughs> กดขาเลย
แม่งกระโดดกัดมันกระโดดกัดคอมันกระโดดกัดคอ
มันไหม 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 มันไหมครับ อ่าอุ้ย เจอแบบเดือตายเลย
วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม เฮ้ยเสียงเสียงตัวอะไรอยู่แถวนี้วะ
แร่
ใจเย็นอาแบด้วยแบด้วย
เฮ้ย ตกใจ นั่นไงเจอละบักจ็อกจ็อกกี้เหรอ
กี้บอกฉันจะกระโดดขี่คอนาย
<laughs>
น่าน่าจะมันใช่ไหมใช่
มันมาแบบแฮตทริก
มันขี่คอน่าจะมัน
ได้ขี่คอแล้วบอกไปเลยเจ้ามาไม่เกี่ยว
ไปเลยมา
ไออ้วน
โจทย์ด้วยนะ เฮ้ยอะไรตีหลัง โอ้โหใจเย็นดิ ไง นั้นจะมีความใจเย็นหน่อย
เฮ้ย sniper
รู้ไหมทำไมซอมบี้ถึงมา
ทำไม
ต้นเหตุเกิดจากบี้เดอะสตาร์
นั่นไง
มอง
คลิปที่แล้วผมก็ตั้งชื่อว่าฆ่าพี่บีฮะ
กล้าไหมบีบี้ อืม
ก็พี่บีเนี่ยเต็มเลย
นะ ก็ใครสำหรับที่อ้าวโดนรถอือหือ
อ้าว ใครยิงโดนรถโอ้ยโอ้ย <laughs> ใครยิงโดนรถอะเมื่อกี้
ผมนี่แหละขอโทษ
<laughs>
ตอนนี้เราที่ที่ที่
อะอะไรอ่ะ
เออ
เนี่ย
อ๋อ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  อ๋อ part แรกเล่นด่านแรกนี่เนาะพอเนาะ
เฮ้ยเออโอ้ยลูกซองไม้ผมชอบ
ด่าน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 เอา เว้ย เอา วะแอแอ ปุ่ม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  ก็สำหรับใคร เก็บจากกลางคลิปละซึ่งมาบอกว่าใครกลัวเลือด
ครับสวัสดีครับ
อ้าว
ผมไม่กลัวเลือดนะฮะ
แล้วก็เอ็นมานะฮะจากรายการ อี วาย เอส Channel นะฮะ
อัดอะไรอยู่เหรอครับ
แคท Left โฟร์ Dead กันอยู่ครับ
Left โฟร์ Dead อะแล้วก็ที่ผมถามพี่ว่าพี่อยู่ไหมอะผมจะชวนพี่มาเนี่ยพี่เข้ามาไหมล่ะ
อ๋อ
พี่เข้ามาดิพี่เข้ามาได้อะ
เออ
เอามาดิทัน
เข้ามาเลยเดี๋ยวก็โดนแมวบ้านกวนเหมือนเดิม
นี่อันนี้เขาเข้ามากวนนะอันนี้เขาเข้ามากวน
อืมยังไม่เข้า
<laughs>
กวนไม่มีอะไรทำก็มากวนนี่แหละ
พี่ยังไม่เข้า พี่ยังไม่เสร็จสับภารกิจขี้แตกอ้า
อ้าวยังไม่พักคิดขี้แตกเลย
เออ
ไม่ใช่
เออ
ไงคือพี่ยังไม่เสร็จภารกิจพี่
มันเป็นไงอะฟะ
เราก็กวนต่อ
กวน
นะครับ
โอ้ยทีวีกระเด็นเลย
อืมที่ดี
หน้าที่เราคือ
เจ้า
ฮะ
กวน
ผีดูทีวี
อ่า
ทีวีรายการอะไร
ผีมันอินดี้มาก
รายการ รายการซอมบี้กวนทีวี
อ่า อ่าอ่าโดนบีบอ่าอ่าออกไปไปเข้าไปเดี๋ยวนี้อ่า
ทอมบี้ดูหนังโป๊
<laughs>
ไม่รู้
ฟังหนังโป๊หรือเนี่ยที่นี่ที่
อ่าผมจะทิ้งชื่อรายการทุกคนไว้ใต้เอ่อ description เราเลย
เออ
ใต้
ใช่ละ
ครับคิด
ใต้คลิปเลยนะครับผมอ้าวไม่
รายการเราอาจจะแคสเกมรวมกันได้ก็แค่ Minecraft นะครับโอ้โหแล้วก็โดนจับเออ
เนี่ย
ไมค์ครับอยากเล่นรวมกันมากเลย
เออ
ผมมัน
แล้วก็ไม่มีใครยิงเลยเมื่อกี้มันยืนมองอะไรวะ
เอาเคียวพยาบาลนะข้างล่าง
มันยืนมองติ่ง
อืมคนแบบอู้งาน นะไส้ติ่ง
ไม่ ผมโดนทุบอยู่แม่งยืนมองกันถามเอกดิ
เออ
เอ้า เออ ก็มันก็อย่างนั้นแหละนะ
ยืนมอง
ก็เขาจะความรู้สึกเจอ
เออ
เพราะเราก็เจอกันบ่อยๆฮะอืม
เอาใครหื่นอ่ะดู ทำผีใครทำผีที่นอนอยู่ตายเลยพี่
ป้าดยีนอนอยู่
เลือดออก
อ๋อ
โอ้
เลยหูจริง
อ๋อ
ก็
ด้วย
อ๋อ
คือ
อ๋อ
ครั้งแรก
ผีเป็น
อ๋อ
ของผี
แตก
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ
ผีเสียซิง
อ๋อ
เคียวทำไม
โอ้โหมี
อ๋อ
ทำอย่างนี้
ตาเลย
อ๋อ
เคียวเคียว
อ๋ออ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
ผีเสีย
เคียวไม่ตั้งแต่
ไปแล้ว
ผีเสีย
เคียวไม่แต่ของไฟอ่ะยันยันนั้นนะพี่ยันประตูห้องน้ำอ่ะ
ไปแล้ว
ผีเสียซิงโอ้ยยังดูห้องน้ำปาดมันแบบว่ามันแป๊บแป๊บเจ็บเจ็บได้ป่ะ
<laughs>
ไม่เบาเลย
เดี๋ยว นะ
ใหญ่ยาวอ่ะ
ไอ้ฟาน
เคียวทีวีไหม
ฟานจ๋า ฟานมีประสบการณ์อะไรไหม
เออ
อะไรเยอะ
ใหญ่ยาวอ่ะฟานฟานเขาบอกใหญ่ยาวอ่ะพี่
ผีเสีย
ไม่เอาคำนั้นดิ
ฟาน
<laughs>
ฟานเสีย
เขาไม่เอาครับ
ไม่
พี่ลองพูดใหญ่ใส่เขาดิ
พี่ไปแล้ว
ไอ้ไม่เอา ไม่เอา
ฮะยาวด้วยอะไรยาว
เฮ้ย Hunter The Hunter The Hunter
เอา นั่งคุยเยอะ
ๆรายการสิบแปดบวกครับผม
Assassin's Creed Unity
ฮะ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
การจริง
นี่มาเยอะเคียวทำไมเป็นอะไรเคียวเนี่ย
ฟันจริง อะไร
ไม่รู้มัน
ครับดูหน้าครับ
ที่
อ่าจ็อกกี้
ฟัน
จ็อกกี้มันวิ่งผ่านหน้าผมไป
ฟันที่จับคือฟัน
มาเหมือน
ฮะ
ระวังนะเอกจ็อกกี้มันอยู่ข้างล่าง
คน
จับ
ระวัง
เราจะให้ผู้ผู้กล้านะเสี่ยงกับการลงไปคนแรกนะ
นี่ไงผู้กล้า
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเจอก่อนมันร้องอ้าว
<laughs> อัดหน้า
โอ้ยโอ้โหโอ้โหวิ่งมาเป็นเพื่อนเล่นเลยครับ
เฮ้ยพี่ร้องไห้ชิบหายละ
พี่
เอ้า
เฮ้ยวิ
ใครไปทำอะไรมันร้องไห้วะ
ไม่รู้เหมือนพี่
จัดการเอง ยิงตั้งแต่
มัน
เอกแน่เลย
แกยิงตั้งแต่ข้างบนนี่แหละ
เออเอกไปทำมันร้องไห้เหรอ
ผมไปทำอะไรมานะ
เออเอกทำร้องไห้เออพี่ไม่รู้ไหมล่ะเอกต้องรับผิดชอบเอกทำร้องไห้ครับ
มันอยู่ไหนอะเอกมันอยู่ไหน
ยิงแล้วอะ อยู่ข้างล่างอะวิ่งเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่ จะไม่ตึงวะ
เคี้ยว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  เคี้ยว เคี้ยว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 
จะไปช่วยแล้วจะไปช่วยแล้วโอ้โห
เคี้ยวโอ้โหเข้ามาในป่าเลย
โอ้โหแม่งเอาเอกในป่าเลยโอ้โหสุดยอด
โอ้เอาในป่าเลยป้าดเอือ
<laughs>
แม่งเลือดไหลเลย
โอ้
ขอโทษ
นั่นเรือไหลด้วย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ไอ้นี่ก็กระโดดกดผมจัง
กระโดดกดได้นะ
แม่งเอ้ย
เฮ้ยขอบใจเฮ้ยไม่ต้องหิวไม่ต้องหิว
พูดกดการจะปลด
เฮ้ยเอาเคี้ยวไม้เคี้ยว
ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้น
เอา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 ดึงแต่ผู้หญิงไอ้นี่ก็ดึงแต่ผู้หญิง
นี่จบ
<laughs> โอ้
มันเห็น
ผีเอ้ยจำไว้นะครับว่าผีใน Left four Dead หื่น
พี่เดี๋ยว Left โฟร์
เห็นทุกคนเห็นทุกตัว
Dead เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน
เห็นเล็กเล็กตัว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนนะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอะ
ไม่ดี
ไม่ดีเลยพี่
ครับคลิปนี้สิบแปดบวกอัพครับ
แบบ <laughs> สำหรับใครที่กลัวเลือดนะเพิ่งมาบอกกลางๆคลิปเนี่ย ใครที่กลัวเลือดนะก็
คนที่กลัวเลือดไปเบ่งขี้ฮะ
Left โฟร์ Left โฟร์ Dead Left โฟร์ Dead ไม่ค่อยมีเลือดไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหมือนไอไอ Normal Room ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่พี่พอเวลามันฟันนะแบบเลือดกระฉูดอะ
คิดซะว่าเป็นน้ำแดง
อ๋อถ้าเลือดเต็มหน้า
อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิง
คิดมันเป็นน้ำ
<laughs>
คิดซะว่าเป็นน้ำเฮลซ์บลูบอย
เขียวอ่า
อร่อยดี
ที่คิดมันเป็นน้ำเขียว
เออตามที่คุณฟานบอกนะฮะเอา
เออเจอห้องน้ำผมขี้ก่อนห้องน้ำกลางป่า
อ๋อ
เออไม่ไหวแล้วขี้ก่อน
มีน้ำกลางป่าด้วยเว้ย
มันใช่เวลาขี้ไหมใคร
โอ้
ประหลาดมากเลย
โอ้
เดี๋ยวพังไปเดี๋ยวเราไปดูเขาขี้ครับ
ขี้ อุ้ย อย่าขี้อยู่ดูดิไป
ไอ้ ไอ้โลจะลองมันทำไม
ตีกันเป็นรูเลย
ไปดู แอบดูเกียวขี้
ดูผีแม่งวิ่งตามระเบิด
ผีเอ้า ระเบิดเฉย
ฮ่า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 
เสือไส้เลย
เกิดเป็นโกโก้คัน
เป็นไส้เลื่อนเลย
อ่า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 
เฮ้ย คนที่กลัวเลือดก็ต้องพยายามแบบผมดิผมยังดู The Evil Within ของพี่เอกจนจบได้เลย ผมกลัวเลือดอะ
เฮ้ยพี่พี่อยากเข้ามาทำอะไรเราในรถ เฮ้ยนาย
เวลา
เฮ้ยแม่งเคียว
ฮะ
ผีโบกมือก่อนตายแล้วเอ้ยตายแล้วนะ
ดูดูผมก่อนดูผมก่อน
บ๊ายบาย
ตายแล้วนะตายแล้วนะ
มีการลาด้วย
ใช่ใช่มันโบกมืออะ
เอ้ยอย่ายิงรถอย่ายิงรถ
นี่ วิโรลิงวิโรลิงโรลิง
เล่นด่านแรกเลยแล้วกัน
โรลิง โรลิงใครยิงรถมาน่ะ เฮ้ยจอกจอกเลยจอกจอกเลยจอกจอกเลย
จบโจ
โจโจ
โจโจ
โอ้ยใครเปิดวิทยุเนี่ย
ใครเปิดวิทยุ
บ้านผม
อ้าว เอ้ยดับเบิลโอนายล่ำดาร์กเรา
ไอ้โอ้ยเขี้ยวโอ้โหติดกำแพง
นี่ถึงกับเบลอสุด
เฮือ เคียวเขียวนี่แบบ หนีเพื่อนเลยอะ
อ้าวใครโดนอะไรอ่ะ
อ่า
โดนกระทืบเนี่ย อ้าวเขียวนี่แบบหนีเข้าไปในบ้านคนเดียวเลยนะเออณจุดนี้
เดี๋ยวไปช่วยแล้ว
เออ เอาใครยิงเนี่ย
รถไม่ดังเลยเอกรถไม่ดังเดี๋ยว
เขียว ไม่ดังไงอยากโดนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมโดนแช่
เอ้ยดังแล้วเร็วเข้า
นั่นเนี่ย
แบบ
บ้านเร็ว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 
เราก็บ้านไปนะ อ่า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 
เอา อันแรกเอ้ยอันนี้อีกอันหนึ่ง
โคตรเกรียนเลยผมอะ
อีกด่านหนึ่ง
ฮะ
อีกด่านหนึ่ง อันนี้มันสิบห้านาทีเองดู
อืม
วิทย์
รีบเล่นไงมันเลยสิบนาทีอื้อ
ใช่
เอกดูได้ไงแฟนแฟนผมไม่มีขึ้นให้ดูอะ
อ่ะอ่ะ
เอาผมมีอ่ะ
อ่ะ
<laughs>
เอกไปปรับตรงไหน
เฮ้ยมันเฮ้ยมัน
ไม่รู้ว่ามันมันมันมาเอง
อ้าว
พี่จะพูดเป็นระยะระยะฮะ
นะฮะ โอ พี เอ็น นะ ฉันเป็นคนที่แจ่มใส
ใช้เลือดเด็ก
<laughs>
ใช้เลือดดิ
ใช้เลือดเลยเหรอ
เออ
ผมใช้ไปแล้ว เอาไปรักษาให้กันนะฮะ ใครหลุดเอ่ย
ไม่รู้
ฮัลโหล พี เอ็น หลุดใช่ปะ
อ่าของงานอ่ะ
ปานหลุดไหมปานอยู่ปะ
หืมอะไร
เอ
เอา
เอ่ย
อนึกว่ารถ
ปานอยู่ปาน แสดงว่าพี่หลุดแฮะ
เขาเลือดบ่อยอีกแล้วเขาเลือดเอาโลก
หลุด หลุดโลก
หลุดไปที่สุดเลยค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
ใครมา
อ๋อ อ๋อใครมา
เปลี่ยน
พีเอ็น
ฮะ
พี่พี่ไม่ได้ไปไหนเลย พี่จะมาได้ไงพี่ก็อยู่ที่นี่นานแล้ว
โอ้ยกีตาร์กีตาร์
เมื่อกี้พี่
ขี้ฟาร์มหรอฟาร์ม
เฮ้ยผีมันทำอะไรอะผี
กีตาร์กีตาร์
นาน
ปีนป้าย
นานนานๆทีจะเจอกีตาร์ทีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
กีตา
ผมงง
ร์
พี่พี่
กีตาร์โอ้โห
พี่ เล่น easy นี่ผีผีแบบโคตรเบอร์อะปีนป้ายเฉยเลย
เฮ้ย <laughs> มันยิงง่ายด้วยนะ
ใช่แล้วผีมันแบบเบอร์มากมันปีนป้าย
กีตาร์
พี่เลยแก
โอ้ยโอ้ยเอกเอก
กีตาร์เอามีกีตาร์ไม่ใช่เหรอ อ้าวอันนี้มาเล่นยิงจระเข้ในในในดง
เฮ้ยพี่ร้องไห้อีกแล้ว
สวน
ทุบทุบ
สวนสนุกอลเวง
โอ้ยโอ้ยมันเห็นผมแล้วชิบหายแล้ว
ใคร
นี่พาย
ผี
เออ
พี่อะไร
ผีท้องไห้นั่นไงนั่งเลยน่ะ ตั้ม
สี่ท้อง สี่ท้องห้า
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ไอ้
มันเอาแล้ว
ตาย ตายตายอุ้ยอุ้ยดันนะดันเอาเอาเออ
แบล สมหน้าไอ้ควาย
เขียวเล่นเกมนี้ก่อน
อืม
เขียวเล่นเกมนี้นี่เล่นเล่นกด กดมาเดี๋ยวยิงกัน
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเล่นอะไรเราเพื่อนโดนฆ่าแล้ว
เอา เอาของรางวัลอะไรครับมันต้องฆ่าให้หมดก่อนไงแล้วค่อยไป
อ๋อนี่ไงได้ละอุ้ยอุ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นเออใจเย็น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 
เอกเขายิงกันมันเนี่ย
อะไรผมยิงนี่มันกว่า
เขายิงมัน มีคนเข้าไปเล่นไหมน่ะมีไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีพี่
อ๋อ
พี่เป็นหมวกแก๊ปได้
ไม่เห็นใครเล่น อะอะไรหมวกแก๊ป
ใส่หมวกแก๊ป
ไม่อยากเล่นหมวกแก๊ป ปลาแลบแลบใส่หมวกแก๊ปมันเดินแป๊บแป๊บ
<laughs> เล่นสปืนหมดเลยโอ้ไม่มีอะไรทำ
อ่า <laughs> ไอ้ยาอีไอ
ผีแม่งอื่นไว้ผีอะ
อืม
ผีกันมากอืมเอ้ยเอ้ยใจเย็นนะเฮ้ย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 
อ๋อ เย อี เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาแป๊บ
อ่า
ค่ะ
จ้ะ
ตามสบายครับ
ทำไมต้องอ้าด้วยอะ
ค่ะ
ครับ
จ้า
พี่อาไม่ได้เหรอ
อ่ะ
<laughs> ใหญ่ยาว
<laughs> ไม่ใช่ทำเสียงอย่างนั้นหรือ
เออโอเคโอเคครับ ก็หนุกๆก็เออ อ่ะอ่ะอย่าอย่า
ใหญ่ยาว
อ่าดีใจด้วย
พี่ใหญ่ยาวอะ
พี่ใหญ่เอาอะ อย่า
มือใหญ่มือยาวอะ
เฮ้ยมายิงช้างอ่ะวันนี้เราจะยิงช้างให้ล่วงอ่ะไม่ล่วงเราไม่เลิกอ่ะ
วัน ไม่ล่วงไม่เลิกเลยนะแล้วถ้าล่วงอ่ะก็เลิกใช่ไหม
ไม่ล่วง ล่วงก็เลิกเลย
ล่วงเมื่อไหร่ก็เลิกเมื่อนั้นเนาะ
<laughs> เฮ้ยไฟไหม้ใครมาเผาบ้านเราวะ
ผมนี่แหละอุ๊ยอะไรวะ
คาตานะสวอต ชิงควิงวางเชเวง
สมบัติสมบัติกัตนะ
ขอขวานแล้วกัน
อย่าไม่ได้แดกไม่ได้แดก
โคตรชอบ เลยฉัน
ไม่ได้แดกจะตุ้ยจะตุ้ยเราอ้าว
อ้าวใครมาจากไหนนะ
โอ้ กระเด็นขึ้นมาข้างบนเลยเอกดูดูผมกระเด็นขึ้นมาข้างบนอ่ะ <laughs>
ทำอะไรเนี่ยเที่ยวบ้านรวยไม่ใช่เหรอ
เออเออ
อันเนี้ยมาแล้วมาแล้ว
ผมเป็นคนรวยนะผมเป็น
มาทำไมในบ้านนา
พี่ พี่
จ๋า
ใน Left โฟร์
จ๋า
Dead มันจะมีตัวคนรวยอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ใช่
ไอโลน
ไอไอโล้นไอหัวล้าน
โอ้โหท่านผู้ชมครับอ่า
มันโล้นอะ ใช่มันรวยล้านจริง
จะกลัวหัวขาดอ่า
แค่แค่หัวก็ล้านแล้ว
ฟันครับฟันครับฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียวฮะได้ได้คาตานะสวอตมากลัวอะไรฟันฮะฟันฮะอ้าวคาตานะสวอต เออ อืม เหมือนอะไร
<laughs> พวกนั้นออกมากันไม่ได้เว้ย
ฮะ
อุ๊ย
เหมือนเหมือน
เออ
เหมือนเคนชินครับเหมือนเคนชินครับฟัน ดาบสลับคม
เออรู้สึกมองรู้สึก
ดาบนี้เพื่อปกป้อง
ดาบนี้เพื่อปกป้องครับดาบนี้เพื่อฆ่าฆ่าซอมบี้ครับเอาแตกเลย
ว่าล้ม
<laughs>
แตกเลยด้วยนะฮะ
แตกเลย
แตกเลย
หมายถึงอันนั้นพี่ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะ
อ๋ออันนั้นเลยใช่ไหมโอ้โหอันนั้นพี่คิดเลยเนี่ย
อันนั้น
นี่อันนั้นพี่
เออ
ไกลกว่าเดิมอีก
คิดเลยนะ
อย่าอย่าคิดไปไกลครับเอาโยนสองอันทำไมนั้น
เทไปแล้ว
<laughs> มันจะได้วิ่งมาต่อไง
อ่า อ่าอ่าอันติโอ้ย
อ้าว
เป็นไร
เฮ้ยแทงนะ
โอ้ยขอแทงคองจะคอง จะพูดคองเฉย
แทงแทง ลูกซองแทงลูกซองแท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 งติดตูดตูดติดแทง อ๋อ
อัดมันอัดมัน เออ
เออเออเออเอ้ย ฟัน
ธงแทงเหรอ
พี่จะรักษาก่อนดีกว่าไหม
He's like a five-year-old with guns and a
อ่า
เอา
comprehensive grasp of every swear word in English.
อีอ้วกอีอ้วกอีอ้วก
มาฝรั่งมั้ง
ยายเออ
น้ำน้ำลาย
เฮ้ย
ยายกินลำไยน้ำลายไหล
เจอเรื่อยโอ้โห
อะไรพี่เฮ้ยอะไรเชียว
เจอเรื่อย
ยายกินลำไย
ใครใครพูดเหรอ
นะ
เขียวไปทางนี้ผิดทางแล้ว
พี่บอก พี่บอกยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
ไม่ผมเข้ามาดูของเออเจอแล้ว
เอาเข้าทางนี้ได้ด้วยเหรอ
ฮะ
พอได้ได้ได้เลย
มาดูของไหม
เฮ้ยนี่มันพุทธ
อ้อ
เขียว
ฮะ
เขียวช่วยด้วย
อะไร
ช่วยด้วย แทง
เดียว
อ้าว นั่นมันแทงระเบิด
เอง
แทงแทงเลย
เกิดการช่วยกันตัวเองกันเกิดขึ้นนะครับเอ้ยไม่
อ๋อเลื่อยเว้ยเลื่อยเลื่อย
ยิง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 
อะไรเนี่ย เออซัด
ทำไมหนึ่งล้านล่ะคะ
ซัด
อ้าวโดเฉยเลยกำลังจะเอา
ซัดหัวขาด โอ้ย ใครโดนใครโดนขี่
เยโด
โอ้
เคโดนฉี่
อ้าว
ฉี่ฉี่ยาวๆแต่งตรงเดะเกียวนุ่มๆ
ตายแล้ว เฮ้ยถังขยะติดไฟ
โอ้ย หาตัวยากเหลือเกินแต่ละตัวเนี่ยโอ้
ของโกเดส
อืมเดี๋ยวอะไรมองไม่เห็นเลย
ยิงตัวนู้นโดนตัวนี้ยิงตัวนี้โดนตัวนู้นเอื้อ
ปั๊บปั๊บปั๊บเออเป็นโกลเดอร์ไปซะ
โอ้ย
โอ้เขียวสุกแล้วเนี่ยกินไหม
เสียบหัว ฮะ
อ้ายิงตัวนู้นไปเจอตัวนี้ยิงตัวนี้ไปเจอตัวนู้นไม่นะ
ฮะ
อีไตเลยอย่างเงี้ย
ชนะสวอตชนะสวอต
เจอปืนโปรดแล้วเออฮะ
ชนะสวอตชนะสวอตเอาเออ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ตีหัวคนตาย เอาไปจากพีเอ็น ยู เอส Channel เนี่ย
ที่หูคนตายนะครับ
ฮะ
ตาย
ถ้าใครอยากรู้ว่ามาจากไหนก็ไปดูได้นะฮะ
ผมจะอยากดูก็ได้ที่เพจเพจผมนะผมจะโพสต์คลิปของพี่เขาไปในเพจของผมเนี่ย
มีดูดาบไปทานออนไลน์กัน
ฮะ
ไปไปดูกันได้อะ โด เฮ้ยอาร์คเอ้ยไม่ใช่อาร์คใช่เหรอ
เป็นเพียงแค่เออ
เรียกว่าอะไรนะ
สกา
สกาอาร์คเฉย เฮ้ยเสียงอะไรข้างบนวะ เคียวอยู่ไหมตรงคนเดียวเนี่ย
ฮะ
บูคนเดียวอีกเคียวอะ
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
สไลด์
ช่วยด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาใส่ยาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หายถุยไม่ใช่แล้ว
ยี่สิบสองก็ไม่
เออ
อันนั้นมันเด็กมาก
<laughs>
เอาแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าท้องแต่เด็ก
เฮ้ยเอก
ไม่ใช่ไป
วางวางวาง
ช่วย ก็ได้ยินมาช่วยด้วยเออไม่ได้ไม่ได้ร้องไห้แล้ว
ก็ไม่รู้จะต้องทำไมนะ
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะงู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 แหมไปลบความสำเร็จเลยฮะ
อะไรนะมูลาฟาก้า
งูงูพี่ไม่ใช่มู
<laughs>
นะมูมูลาฟาก้า
งู เฮ้ยห้องน้ำอะไรวะเฮ้ยห้องน้ำหญิงเฮ้ย
อ๋อ
อ่ะ
ใครมาทำอะไรในห้องน้ำหญิงเนี่ย โอเค
ก็ยังจะเสียงพอดีที่มันมีเสียงตะโกนอ้าวแมงสาบป้าเปเป้อะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าห้องน้ำชาย
มันห้องน้ำหญิงอะฟาน
อะไรปะ
ห้องน้ำชายนี่รู้เลย
เป็นที่รักเธอ
เฮ้ย เฮ้ย
มันรักอะไรโอ้ใครรักมึง
เฮ้ยเกี่ยว เกี่ยว
โอ้ช่วยด้วย
<laughs> โอ้เกี่ยวนี่แบบกลัวสุดขีดเลยแม้กระทั่ง
ผมวิ่งชนหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เราเห็นแล้ว
อ๋อเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยมามาเถื่อนเถื่อน
<laughs> เหมือน เหมือน
เหรอ
แอมเหรอเฮ้ยอาอาก้า ของของชอบ
อาอาของพี่ก้าอะไรครับ
ฮะ
ใช่ครับพี่ก้าอะไรเงี้ย อ๋อ
พี่ก้าขาอะไรเงี้ย
พี่ก้าที่เขาเล่นเกมกับพี่เอกครับ
เออ
พี่เอกฮาร์โลเกอร์
<laughs>
ชอบก้ามากเลยใช่ไหมครับ
ครับวอดับเบิลก้า
ถ้าเหินก้าครับ
โอ้ เฮ้ยลงมาจะลงมาจะลงมาลงมาใคร ใครฮะ
เฮ้ยผีร้องไห้เว้ยเอก
ฮะ
ผีร้องไห้
พี่พี่อะไรร้องไห้
ผีร้องไห้
ใครไปทำอะไรมันอีกอะร้องไห้
ใครไปทำอะไรมันเนี่ย
อ้าวแล้วใครอยู่ตรงนั้นน่ะเอกไปช่วยมันดิ
ไหนไหน
อ้อยอ้อยมันโอ้ยอย่าโกงนายปล่อยบิดแต่เราทำไม
ไหน เอาเอาเคียวตาย
เรามาเราทิ้งเพื่อนเลยเนี่ย
เอาเคียวตายเคียวตายเอาเคียวตาย
นะ ตัวเป็นยักษ์ อ้าฆ่ามัน
เออเริ่มไปแล้วเออ
อ่ะ อืม
เสียงเริ่มไป
เสียงเริ่มไปนะฮะ
ไปไหนครับ
เออ
ลูกอมต่อ
ไปไหน
กินลูกอมด้วย
หนานี้มีอีกหนึ่ง
อ่า ถึงเวลาที่เราเข้าโต๊ะละ มา
โต๊ะ
หิวข้าวบอก
ทำไมทำไม
ทำไมถึงทำกับฉันได้วะ
ตุ้ม เออ
แล้วเอกโยนมาทับตรงผม
ขอโทษ
<laughs>
แหม กินพิซซ่าไหมกินพิซซ่าไหมจะตัดให้ กินพิซซ่า
กินกินกิน
นี่ไง
จะกินเลยเหรอ
พิซซ่าเน่านะ
พิซซ่าเน่าแล้วเนี่ย มันอยู่ใน
เออ
Left โฟร์ Dead ตั้งนานแล้วเนี่ย เอาไหม
พี่ร้องไห้เอกวิท
ปีเดียว
วิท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 
เอาตูดอีก อ๋อเอ้ย มันขยับไม่ได้เลยอะเอา
ตาย
ตายง่ายไปไหมครับอ่าเดี๋ยว
สิบเก้านัดใช้กระสุนกระจายสิบเก้านัดตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก่อนเขียวมานี่ก่อน ใครยังไม่เคยเห็นหน้าวิทย์นะ ดูได้ที่นี่นะที่ศูนย์ไทยกันค้านะ
เอ้า
ใครกันชา
ดูไอ้นั่นไอ้นั่นให้รักษาไม่รักษามารักษาผมเว้ย เอา
มันบ้ากระมัง
เอาจะทำให้
ไป ไป เฮ้ยมันหิวแล้ว มันจะกินกระป๋อง
Much, much better now.
อ้าว
วิ่งไวเลยเป็นไงล่ะ
part อ่า part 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 แรกก็ขอจบไป
ฟรีดอมแม่งฆ่ายากมากอะ
ใจนะ
แล้วฟรีดอมอ้าอ้าตัว
ใจ อันสวยงาม
วันนี้ก็ ขอจบด่านนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะ โอ้โห ฆ่าไปร้อยหกสิบเจ็ดตัว
บ๊ายบายแล้ว
เดี๋ยวจะมาเล่นต่อก็ด่านหน้านะฮะ
ใช่แล้วฮะด่านหน้าด่านอะไรวะ
โอเค ก็ด่านนี้นี่แหละแต่ว่าเป็นต่อไง
ด้านไหน ด้านหน้า
เป็นต่ออ๋อแม่งต้องมีต้องมีบวมกันมั้งอ่ะ เป็นต่อ
เป็นต่อไม่ใช่หนังนะ
ต่อด้วย
ต่อต่อย
อะไร
ไปต่อเป็นรองใช่ไหมไปต่อเป็นรอง
เป็นต่อเป็นหนังไม่ใช่พี่
เออ เป็นต่อ
อ่ะต่อไม่ใช่หนัง
ประมาณห้าประมาณห้าทุ่มอ่ะ เออประมาณนั้น
ตัวอย่างตัวอย่างต่อต่อต่อยใช่ไหม
อ๋อ
อ่าสำหรับวันนี้นะก็ขอ
ไอ้ สับเตียนไปไหนเตียนของมึงอะฮะ
ขอ ขอ
ไหน
ขอลาขอลาขอลา
ลา ไปหาลา
ลา
ขอรอ
เอาลาลาที่ตายแล้วยังอะ
ลา ลาลาเนี่ย
ขอเนี่ยไม่ใช่อะไร
ลา
คนมันลาตาย
<laughs>
สำหรับวันนี้เราจะให้สัตว์ตัวอื่นไปก่อนนะ ขอให้หมาไปก่อนนะ
แล้วก็อ้าวไม่โยนระเบิดไปได้
เดี๋ยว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 เคียวใจเย็นก่อน
<laughs> อะไร
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สำหรับวันนี้นะ เราก็จะขอลานะกับเอ่อแอนนาเบลนะใครว่าแอนนาเบล
โอเค
ไม่รู้เลยครับ
เฮ็ด ไม่ไหว
เออกับเออคุณคุณพี่เอ็นแล้วก็คุณฟานแล้วก็
ดูมันมองหน้า
อ่า
ครับ
นะครับที่เสียเสียเวลามาวันนี้
See you again แล้วพบกัน See you again แล้วพบกันในเว็บหน้า
จริงเขาไม่ได้เสียหรอกเขาคุยด้วยเฉย
กด งับคอก่อนไปงะ
See you again แล้วเจอกันใน เอ็ม วีอ้า
ก็ ใครงับใคร
ฮะ
ทุกคนเลย
ใครงับใคร
งับทุกคนเลยด้วยนะ
ใครกินไข่
<laughs>
อ่าเตรียมริมรถเอ่อพลังงานสุดยอดนะฮะสำหรับวันนี้เอ่อ
กินไข่ต้ม แล้วแล้วเมื่อไหร่จะปิดรายการวะ
ปิดละ
ทุกคนยังแต่ว่าอะไร
มันสวัสดีหลายสวัสดีแล้วเนี่ยเป็นที่
ไปแล้วครับบ๊ายบาย